นะดีมากครับ กราบเลยครับกราบหนึ่งครั้งครับ ครับ ครับยกผ่านขึ้นครับนะครับขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะพันครับน้องพันถ้าเป็นไม่ได้พวงมาลัยออกก่อนดีไหม นะครับเพราะเวลากราบนะครับพวงมาลัยจะหล่นนะครับพวงมาลัย ส่ง หน้าครับหน้าส่งผ่านให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม เวรกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ที่เคยล่วงเกิน กับทั้งสองไว้ ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจความเมตตา ท่านนายกบรรชา ท่านพันตำรวจโทณัฐวัฒน์ ได้อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า ตราบเท่า เข้าปนิพพานณปัจจโยโหตุ
ขอเดี๋ยวรถขอหยิบผ้าออกก่อนรถหยิบผ้าออกก่อนนั่นละรถแค่ที่มือรถแค่ที่มือนั่นแหละครับ แค่พอควรลูกสองสองสองรถแค่พอควร เอาวางขันท่านนายกครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับวางขันท่านสารวัตรกำนันอีกก่อนครับขอกราบขอบพระคุณท่านก่อนนะครับ กราบครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกบรรชาสุนทรีเกษมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเกนและท่านพันตำรวจโทณัฐวัฒน์ ผลเยี่ยมนะครับเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากเลย